โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมนะตอนนี้ทุกคนอยู่ในรายการเปตองชาติไทยครั้งที่สี่นะครับรอบนี้ครับเป็นรอบที่การแข่งขันครั้งที่สามนะครับคู่นี้ครับใครชนะเข้ารอบรองชนะเลิศ เป็นคู่ตัดบนระหว่างการท่าเรือเจอกับทีมช่างนิรันดร์หนึ่งนะครับ เอาครับเรามาดูครับทีมช่างนิรันดร์หนึ่งก่อนเลยช่างนิรันดร์หนึ่งครับนำทีมมาโดยโค้ชหอมครับ โค้ชหอมครับนี่ครับพาทีมน้องก้าวมานะครับมือตีของช่างนิรันดร์หนึ่งครับผมน้องก้าวครับวีรพัฒน์เทศลุ อ่ามือขึ้นครับผมเป็นน้องติมครับน้องติมนะครับ เอาครับเรามาดูอีกทีมหนึ่งครับ ทีมของแชมป์เก่ารายการเปตองชาติไทยครั้งที่สามนำโดย นำโดยโค้ชยุทธนาครับท่าทอง นี่ครับโอ้โหโค้ชคนนี้ก็เก่งเหลือเกินครับฝึกเด็กได้เก่งมากๆเอาครับเรามาดูครับผมมือตีครับผมเป็นน้องโฟลกแชมป์โลก shooting ของเราครับผมโอ้โห อีกคนนึงครับมือวางน้องบีมครับคนนี้ก็เหนียวเหลือเกินฮะ นะครับเอาครับคู่นี้ใครชนะเข้ารอบรองชนะเลิศเริ่มทำการแข่งขันได้แล้วครับเอาครับวอร์มได้รอบนึงครับผมนักกีฬา เอาครับเรามาดูครับผมนะ ในในรอบ ในรอบแรกคู่ที่สามครับระหว่างการท่าเรือเจอกับช่างนิรันดร์ เอาครับน้องบีมครับจะขึ้นมาคุมโซนก่อนครับผมทีมของการท่าเรือจะขึ้นมาคุมโซนครับจบขึ้นมา ตึบ โอ้โหแล้วใบนี้คุมโซนได้ค่อนข้างดีมากๆครับผมน้องบีม น้องก้าวครับลูกนี้ตีโดนรับหนึ่ง ตีผิดเสียแต้ม เข้าวงมา จกมา ปับแล้วตีได้ดีครับผมใบนี้น้องก้าววีรพัฒน์เทศสลดครับ ดูครับใบนี้น้องก้าวตีครับ จกขึ้นมาครับ ป้องโอ้โหแล้วลูกออกทั้งสองลูกครับทีมของช่างนิรันดร์ต้องขึ้นมาคุมโซนใหม่อีกหนึ่งใบ เข้าวงมา ลูกนี้น้องติมยกขึ้นมาตึบแล้วลูกนี้คุมโซนได้ดีครับผมทางด้านทีมของช่างนิรันดร์ อาจจะคุมโซนห่างๆนิดนึงนะฮะ แต่ลูกนี้การท่าเรือยังไม่ตีครับส่งมือขึ้นอย่างน้องบีมเนี่ยขึ้นไปคุมโซนก่อนฮะ เอาครับน้องบีมเข้าวงมา ลูกนี้จะขึ้นคุมโซนให้กับการท่าเรืออยู่ตรงไหนครับใบนี้ขึ้นมาคุมโซนได้ดีอีกแล้วครับผมโอ้โห เอาครับโอ้โหน้องบีมนี่บอกได้เลยว่าเป็นมือขึ้นที่ ค่อนข้างที่จะเหนียวมากๆนะ ค่อนข้างที่จะเหนียวเลยอ้าวครับน้องก้าวครับตีโดนรับหนึ่ง ตีติดรับสองลูกนี้จกขึ้นมาแล้วตีเต็มใบแล้วติดด้วยครับผมน้องก้าว โอ้โหนะครับภาพช้าครับผม จกขึ้นมาครับมังโอ้โหแล้วติดไปฮะ ได้สองแต้มในสนามไปครับใบนี้ น้องบีมต้องขึ้นมาคุมโซนอีกหนึ่งใบให้กับทีมการท่าเรือแล้วขึ้นเปลี่ยนอีกหนึ่งใบครับผม โอ้โหสุดยอดจริงๆครับผมน้องบีม โอ้โหสุดยอดจริงๆครับใบนี้นะ เอาครับเรามาดูครับน้องก้าวครับลูกนี้ครับตีโดนรับสองตีติดรับสาม เข้าวงมาครับ ลูกนี้จกขึ้น มาแล้วตีเลยโอ้โหอ้าวครับยังเสียหนึ่งแต้มให้กับทีมการท่าเรืออยู่ฮะคือตอนนี้บอกได้เลยว่าทั้งสองทีมเนี่ยเหนียวทั้งคู่แข่งทั้งคู่นะฮะ อยู่ที่ว่าใครเนี่ย จะพลาดน้อยกว่ากันเท่านั้นเองนะฮะ กล่าวสวัสดีพี่ๆทั้งเกือบห้าร้อยกว่าคนครับใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ไปก่อนคนละหนึ่งแชร์เลยใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยน้องเต็ม จบขึ้นมา ตึบแล้วลูกนี้น้องเต็มหลุดโซนค่อนข้างที่จะเยอะเลยฮะ ในสนามยังเสียอยู่หนึ่งแต้มอยู่ครับผมทางด้านช่างนิรันดร์นะฮะ เอาครับเรามาดูครับผมทางด้านช่างนิรันดร์ครับจะส่งน้องเต็มขึ้นมาคุมโซนอีกหนึ่งใบ เข้ามา ลูกนี้จบขึ้นมา ตึบแล้วน้องเต็มลูกนี้คุมโซนอยู่ข้างล่างได้ดีฮะ แล้วลูกในมือของทีมช่างนิรันดร์เนี่ยหมดแล้วครับผม ทีมของการท่าเรือเนี่ยเหลืออีกสามใบอยู่ที่น้องโฟลกนะครับ แชมป์รายการเปตองชาติไทยครั้งที่สาม จบขึ้นมา ตึบ โอ้โหแล้วขึ้นโคตรดีครับแล้วเก็บแต้มที่สองไปได้ด้วยครับลูกนี้ ดีกีเนี่ยเป็นแชมป์โลกชูตติ้งในประเภทเยาวชนนะฮะ โอ้ได้ดังขึ้นได้ตรงตีครับครบเครื่องครับน้องโฟลกแชมป์เก่าของรายการเปตองชาติไทยครั้งที่สามแล้วลูกนี้ขึ้นมา ได้กี่แต้มครับเนี่ย น่าจะสามอ๋อได้สองเท่านั้นนะครับไปชนลูกตัวเองออกครับใบนี้ เอาครับเรามาดูครับผมใบนี้ครับน้องโฟลก จะขึ้นมาเก็บแต้มที่สามได้หรือเปล่าครับผมตอนนี้ได้แค่สองแต้มเท่านั้น จบขึ้นมา ตึบแล้วลูกนี้ขึ้นมาเก็บแต้มที่สามได้ดีครับโอ้โหเอาครับทำให้ไม้แรกเนี่ยการท่าเรือเก็บสามแต้มไปได้สกอร์ตอนนี้เลื่อนเป็นสามต่อศูนย์ โอ้โหไม้แรกเนี่ยโดนสามแต้มเนี่ย เสียค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมนะ เอาครับเรามาดูผมในไม้ต่อไปไม้เมื่อกี้ครับทีมของช่างนิรันดร์เสียแต้มไปสามแต้มไม้นี้การท่าเรือมีสิทธิ์โยนแก่นเลือกระยะเล่น แล้วก็จะขึ้นมาคุมโซนก่อนฮะ เอาครับเรามาดูครับน้องบีมมือขึ้นของการท่าเรือ จบขึ้นมา โอ้โหน้องบีมขึ้นคุมโซนได้ดีมากๆครับผมติดแกนเลยทีเดียวนะใบนี้ เอาครับน้องก้าวครับ เข้าวงมาครับลูกนี้ ลูกนี้เข้าวงมา จบมาปั๊บแล้วต่ำครับผมใบนี้น้องก้าว ยังต่ำอยู่ครับผมในสนามเนี่ยยังเสียอยู่หนึ่งแต้มนะครับ เอาครับลูกนี้น้องก้าวจะเข้าวงมาซ้ำอีกหนึ่งใบ เข้าวงมาลูกนี้จุกปั๊บปั๊บ แล้วออกทางด้านซ้ายขวามือนิดนึงครับใบนี้ โอ้โหตอนนี้ครับทำให้ในสนามเนี่ย การท่าเรือออกมาหนึ่งใบเองนะครับและอยู่ติดแก่นนะครับ แล้วทีมของช่างนิรันดร์น้องก้าวตีไม่โดนครับผมสองใบเลย น้องเต็มครับจะแก้สถานการณ์ยังไงครับเข้าวงมาลูกนี้จบครับตึบแล้วลูกนี้น้องเต็มขึ้นคุมโซนห่างอีกฮะ โอ้โหจะไปกันใหญ่แล้วครับไม้นี้ทีมของช่างนิรันดร์นะฮะ โอ้โหเอาครับจะทำยังไงครับลูกนี้ครับสำหรับน้องเต็ม เข้าวงมาครับ ลูกนี้จุกครับตึบ อ่าลูกนี้ถือว่าคุมโซนได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ แชมป์เก่า รายการเปตองชาติไทยครั้งที่สาม จะยังคงครองแชมป์ได้หรือเปล่าเนี่ยเราไม่รู้เลยนะ เข้าวงมาครับ ลูกนี้น้องเต็มครับ จบครับตึบลูกนี้ ไปคุมโซนอยู่ที่เดียวกันเลยครับใบนี้นะ น้องก้าวจะทำยังไงครับเหลืออีกหนึ่งใบในมือฮะ โอ้โหเอาครับน้องก้าวครับใบสุดท้าย จบครับตึบแล้วลูกนี้น้องก้าวโอ้โห การคุมโซนในไม้นี้ของช่างนิรันดร์เนี่ยบอกได้เลยว่า ไม่ได้กดดันทางด้านทีมของการท่าเรือมากนะครับ เอาครับเรามาดูว่าผมลูกนี้ครับทีมของการท่าเรือ จะทำยังไงฮะ เข้าวงมา จุกมับตึบแล้วลูกนี้น้องบีมขึ้นเก็บแต้มที่สองได้อีกแล้วโอ้โหนิ่งมากครับผมน้องบีม โอ้โห แน่นจริงๆนะฮะน้องบีมเนี่ยเป็นมือขึ้นที่ เหนียวมากๆนะครับผมนะบอกเลย เก็บแต้มที่สองไปได้แล้วแต้มที่สามลูกนี้น้องบีมก็ขึ้นมาเก็บแต้มที่สามได้ฮะ โอ้โหขึ้นเก็บแต้มเหมือนง่ายครับการท่าเรือ สามแต้มตอนนี้โอ้โหถ้าสกอร์ real time เนี่ยเป็นหกต่อศูนย์นะแต่น้องบีมเอ่อน้องโฟลกยังเหลือลูกในมืออีกสามใบลูกนี้น้องโฟลกมาแรงฮะ โอ้โหยังได้แค่สามแต้มอยู่ครับผมนะ แล้วลูกนี้เนี่ยโอ้โหน้องโฟลกจะตีฮะต้องตีสองใบครับถึงจะได้สี่จุกมา ปับแล้วใบนี้ผิดไปลูกนี้ต้องเข้าอย่างเดียวฮะโอ้ แล้วยังไงครับน้องโฟลกครับ ถ้าตีเนี่ยต้องตีถึงสองใบเลยนะฮะ โอ้โหอ้าวครับช่างนิรันดร์ครับไม้นี้นี่อาจจะเสียน้อยครับเสียน้อยในที่นี้เนี่ยปกติไม้เนี่ยอาจจะเสียถึงห้าหกแต้ม แต่ไม้นี้เนี่ยอาจจะเสียแค่ สามสี่ แต้มครับน้องโฟลครับโอ้โหจะตี ปับ แล้วใบนี้กะตีครวบครับผมได้กี่แต้มครับ สามแต้มครับโอ้โหไม้เมื่อกี้ลูกเมื่อกี้เนี่ยน้องโฟลกเนี่ยกะจะตีลูกล่างแล้วไปช็อตลูกบนออกเก็บสี่แต้มนะ แต่มันโดนแค่ใบเดียวครับผมก็ได้แค่หนึ่งแต้มเท่านั้นเออได้แค่สามแต้มเท่านั้นนะสกอร์เลื่อนเป็นหก ต่อ ศูนย์โอ้โห ถือว่าไม้เมื่อกี้เนี่ย รอดไปได้เนี่ยทีมของช่างนิรันดร์ถือว่าเสียแต้มน้อยครับสามแต้มนะ เอาครับน้องบีมครับจะขึ้นมาคุมโซนในไม้ต่อไปตึบลูกนี้น้องบีมขึ้นคุมโซนได้ดีอีกแล้วฮะ เป็นนักกีฬาอีกคนหนึ่งนะครับในประเภทเยาวชนอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีที่ โอ้โหค่อนข้างที่จะเล่นดีมากๆเลยนะครับ เอาครับเรามาดูครับลูกนี้ครับ ทางด้านน้องเต็มครับมือขึ้นของช่างนิรันดร์ครับตึบลูกนี้ขึ้นมาแล้วหลุดไปค่อนข้างเยอะเลยครับน้องเต็ม โอ้โหยังคุมโซนไม่ได้ครับผมนะ คู่นี้ครับใครชนะเข้ารอบรองชนะเลิศไปรอเลยใครแพ้ต้องลงไปตัดล่างนะฮะ แพ้ตกรอบกลับบ้านนะครับผมบอกเลยนะครับ ถ้าลงไปตัดล่างแล้วแพ้นะครับครับน้องเต็มเข้ามาลูกนี้ จุกมับตึบแล้วลูกนี้น้องเต็มยังแรงอยู่ฮะ โอ้โหยังไม่เปลี่ยนครับลูกนี้นะ นี่ครับยังไม่เปลี่ยนครับผม ต้องส่งน้องก้าวครับตอนนี้กินลูกไปถึงสองใบแล้วลูกน้องก้าวเนี่ยลูกที่สามถ้าตีโดนรับสอง ตีติดรับสาม โอ้โหตอนนี้หกต่อศูนย์น้องก้าวจุกขึ้นมาปังโอ้โห แล้วอยู่สนิทติดทนนานไปเลยครับใบนี้น้องก้าว ดูครับจุกขึ้นมาครับเนาะโอ้โหสลับดอกครับผมได้กี่แต้มครับพี่ปอน โอ้โหได้แค่แต้มเดียวครับน้องโฟลกลูกนี้จุกขึ้นมาปาบโอ้โหแล้วตีติดคืนครับใบนี้น้องโฟลก โอ้โหตีติดแป๊บเดียวน้องโฟลกเอาคืนยกขึ้นมาครับเนาะไปอีกทีหนึ่งครับแล้วติดเลยครับเก็บสองแต้มในสนามไปครับการท่าเรือ โอ้โหอ้าวครับน้องก้าวจะตีสวนครับในสนามเสียสองแต้มอยู่นะครับ จุกมาปับ ตีโดนแค่ขยายโซนเฉยๆครับน้องก้าว ใบนี้ตีขยายโซนเฉยๆครับเพื่อให้น้องตีมเข้าไปขึ้นทำแต้มได้ง่ายขึ้น กราบสวัสดีพี่ๆเจ็ดร้อยกว่าคนด้วยครับใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ไปก่อนนะครับคนละหนึ่งแชร์ใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ไว้ด้วยน้องติมเอาอีกแล้วครับผมโอ้โห น้องติมนี่ขึ้นแรงทุกใบเลยนะฮะ ต้องปรับให้ไวแล้วครับน้องติมครับนะ โอ้โห คือการท่าเรือเนี่ยตอนนี้ครบเครื่องมากๆครับทั้งน้องโฟลกแล้วน้องบีมครับส่วนทีมของช่างนิรันดร์ตอนนี้เนี่ยเหลือน้องติมครับที่จะต้องปรับเปลี่ยนการขึ้นให้ขึ้นคุมโซนให้เหนียวกว่าเดิมนะครับเพื่อจะได้สู้กับการท่าเรือได้ง่ายขึ้น โอ้โหน้องโฟลกเหลืออีกสองใบครับในสนามตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองจุกขึ้น มาแล้วใส่ขาอีกหนึ่งใบครับผมน้องโฟลกโอ้โห รู้เรื่องครับสองแต้มในสนามครับใบนี้เนาะติดไปอีกทีหนึ่งครับผมโอ้โหนะฮะ สองแต้ม แล้วลูกในมือเหลืออีกสามใบ ตึบโอ้โหแต้มที่สามครับ ลูกนี้แต้มที่สี่จบขึ้นมาครับตึบ สี่แต้มครับผมตอนนี้แล้วเหลืออีกหนึ่งในหนึ่งใบในมือถ้าลูกนี้เข้าได้เกมทันทีครับผม โอ้โหค่อนข้างไวครับผมเกมเกมนี้ นะน้องโฟลกจบขึ้นมาครับตึบโอ้โหจบเลยหรือเปล่าครับผมนะ จบเลยครับนะโอ้โหสกอร์เป็น สิบเอ็ดต่อศูนย์ครับในรอบตัดบนครับทางด้านทีมการท่าเรือนะครับแชมป์เก่าเข้ารอบรองชนะเลิศ ไปรอแข่งในรอบเย็นๆเลยฮะนะการท่าเรือแชมป์เก่าเข้ารอบรองชนะเลิศไปแล้ว ส่วนทีมของช่างนิรันดร์ครับต้องลงไปตัดล่างครับนะ ไปรออีกทีมหนึ่งอ่ะเดี๋ยวรอไหมอ่ารอบต่อไปครับตัดล่างของฝ่าย A นะครับ ทีมเขาสามยอดเจอกับทีมอะไรนะครับเขาสามยอด เซิร์ฟเจมสโตนเดี๋ยวเรามาดูครับผมว่าใครจะเข้ามาตัดบนได้แล้วใครจะแพ้นะครับอีกสักครู่นึงครับพักประมาณห้านาทีเดี๋ยวเจอกัน นะครับผม